นี่ตลาดโคกระบือนะครับ ไล่เสียของผู้ใดไล่เสียไอ้ของผู้ใดนี่แม่
ยังว่าครับพ่อ
เออไล่เสียนี่แม่
เพราะมันงามกว่าหมู่หมดสนาม
งามกว่าโมนี่แม่
ผมว่านี่ล่ะตัวนี้ล่ะงามกว่าหมู่
จักบาทบ่นี่ ของผู้ใดไอ้ไล่เสียเขาจะมาถาม
โอ้ยบ่รู้จักดอก
นี่
ผมว่ามันงามดีแต่นี่ครับ
โอ้เดี๋ยวถามก็ได้เด้อ งัวไล่เสียของผู้ใดงัวไล่เสีย
เสียผมเสียเตี้ยครับผมเสียเตี้ยนี่
จักบาทหมื่นจักบาทโอ้นั่นติ
แม่น
งัวเจ้าสิไอ้ไล่เสีย
แม่น
จักบาทเจ้าขาย
ว่าสิบห้า
สิบห้ามันบ่
แม่น
นี่ครับย่าไอ้เพิ่นว่าขายสิบห้าเนาะครับสิบห้า สิบห้าต่อรองได้น้อยเนาะ
ก็ได้น้อยๆ
ต่อรองได้เห็นบ่
แม่น
ต่อรองเอาจังซี่ซะหาเที่ยพี่น้องเพิ่นอยากโทรมาเล่นนำย่าไอ้สนอกมันเบอร์หยังเบอร์หยัง
ได้ ว่ามันได้เนาะป่านนี้บ่มันลืมแล้ว
จะว่าฝากไว้นำหม่องเอิ้นเด้อ เออเบอร์ได้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
ศูนย์เจ็ดห้าห้า
ศูนย์เจ็ดห้าห้าจากย่าไอ้ทางใดครับผม
นี่ละใกล้ๆกันนี่แหละย่างนี่ละ
ย่าไอ้เนาะครับร่ำรวยเศรษฐีมากมีสีสุขเงินร้อยล้านพันล้านเข้ากระเป๋าเจ้าได้สวัสดีครับสวัสดีครับผมไป
โอเค
ครับหลังจากบอกกับย่าย่าใส่แล้วก็นี่งัวเสียครับ